สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ตามคำขอนะครับ วันนี้มาตามคำขอจากแฟนเพจแฟน เฟซบุ๊กแล้วก็แฟนในไลน์เพื่อนในไลน์กันทุกคนขอกันมา อยากให้ผมร้องเพลงศรคีรีศรีประจวบ ในเพลงนะครับ หนาวลมที่เรณูเราฟังกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ กับงานเพลงหนาวลมที่เรณู ของศรคีรีศรีประจวบ ฟังกันเลยครับ เรณูนคร ที่นี้ช่างมีมนต์ขลัง ได้พบนวลนาง ดังเหมือนต้องมนแน่นิ่ง น้องนุ่งสิ้นไหม ไว้ผมมวยสวยเพลิดพริง พี่รักเจ้าแล้วแท้จริง สาวเวียงพิงแห่งแดนอีสาน เราเคยสัมพันธ์พลอดรักเมื่อคราหน้า หนาว คืนฟ้าสกราวเหน็บหนาวนำค้างเหนือนั้น ครั้งได้เคียงน้องถึงต้องหนาวตายไม่หวาดหวั่น รุ่งรางต้องร้างไกลกันสุดวันไหว ก่อนลา ผ้าป่วยร้อยพื้น ไม่ชื่นเหมือนน้องอยู่ไกล ดูดอุร้อยหาย ไม่คลายหนาวได้ หรอกนา ห่างน้อง พี่ต้องหนาวหนักรา คอยนับวันเวลาจะกลับมาอบไอรักเก่า เย็นลมเหมันผ่านพันยิ่งพาสะท้อนโอ้น้องบางอ่อนก่อนนั้นเคยคลอเคียงเจ้า ครั้งเที่ยวชมงานพระธาตุพนมยามหน้า หนาวพี่ยังไม่ลืมน้องเยา โอ้แม่สาวเรณู ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมอยู่กับรียงพงศกรนะครับศิลปินน้องใหม่ในค่ายไทยครัวมิวสิกนะครับก็จะเล่นกันเป็นแบบนี้ เรื่อยๆไป
ครับผม
พี่น้องอยากจะฟังเพลงอะไรก็ขอกันมาแนะนำกันมาก็แล้วกันนะครับจะจัดให้วันนี้เสียงอาจจะไม่เต็มร้อยนักต้องขออภัยด้วยแต่ยังไงก็ตามนะครับเราก็จะมีผลงานที่จะต้องติดตามกันต่อไปผลงานเพลงใหม่ก็ยังทำกันอยู่จากค่าย ไทยครัวมิวสิกของเรานะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันในช่อง YouTube ไทยครัวมิวสิกนะครับกับศิลปินไทยครัวหลายๆท่านที่กำลัง ทำผลงานเพลงกันอยู่นะครับวันนี้ผมกับ ลียงพงศกรนะครับจากลาแฟนๆไปก่อนเจอกันใหม่ในเพลงต่อไปในเทปต่อไปสวัสดีครับ